สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ช่องมณี channel ก็ มาที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ ก็พอดีมาเจอผู้ใจบุญใจกุศลนะคะ เดินทางมาจากสุรินทร์นะคะ มาทำบุญที่วัดเรือล่มนะคะ แล้วก็มาขอโชคขอลาภที่ วัดเรือล่มด้วยนะคะ ก็ขอ
ខ្ញុំ មកដល់ เมื่อกี้
ฝากช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ท่านผู้ชมคะ ฝากกดไลค์กดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
วันนี้ลูกได้มา
ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำงานนะคะ สรรหาคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ
วันนี้พี่อ้อมใจมาคนแรกเลยค่ะ
พี่อ้อมใจ รู้จักกันนะคะ ท่านผู้ชมคะแฟนคลับ
ค่ะ
แฟนคลับ FC นะคะ
เป็นคลับค่ะ
แฟนช่องนะคะ
วันนี้พี่อ้อมใจมาอำมังอัน นู่น17อะเด้หมด17 เองติดก็เอาไอ้หมดปิดนั่นน่ะอันตันเจ๊งเนี่ยลูกเอาไอ้บ้องนี่
17 จ้ะ
17
CMC 17
เยอะเนาะ
ได้ 2ตัว
17บ่ไป โอ้ยลูกยนารุยแมงไอ้ท่าติกนับเทิงนู่
ไม้กลายเป็นหินค่ะ
เนียน
จ้า
เตียน
จ้า
แน่โอ้ยลุยเต้
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไม้กลายเป็นหิน
เชื่อในบ้าน17อะไร
คุณพี่ CMC เมื่อกี้ก็ได้17นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ให้ก็ให้มือแต่ว่า
น่า17อะไรนะ
จะมีให้อ่านอยู่ค่ะ
แล้วก็หาดูบ่ น่ะฮะ ดูแล้วนี่เห็น
จะอันไหนก็ได้ค่ะเหมือนกัน
น่า17
ดูนั้นเห็น
โอ้
ตกกี่
ไอ้จรันหลอง
ตกมา2อัน ตัวไหนบ้างนะ
นี่11 นัง
โอ้จรันหลอง
17
เออนี่เอ๊ะ
17 10 11กับ17
เออนี่
11กับ17เนาะพี่เนาะ
จ้ะ ว่าแม่ต้องปีดไว้หน่อยนี่
จ้ะเขย่าทีเดียวก็ตก2ด้ามเลยนะคะ2
นี่อ่านบองสดับลาบองเน็กเลยจะนำ ก่อนพี่17นี่อ่านมันยัง
จ้ะ
แม่น้องมาถือบอลถือเตียนอ้อยกุน แม่มันเช็คมันลาบลากวนมือบองพเนกผู้ยืมนี่ กวน ก็เรียบเฮยนานี่
ตาเต็มตาเต็ม
ถ้ามันว่างมันว่างมันจะ
นี่เคยแต่อันนู้นเดี๋ยวมันเห็นเห็นไหม17เห็นไหม17เห็นเคยแต่นี่
เห็นเป็น17บอก
เออนี่เคยจัง
อ่า
จ้านี่เลข7บางเคยอย่างนี้อันนี้จอมันเนี่ยบางเคยอย่างนี้
อ๋อนี่
จ้า17 อันนี้เลข1ขมุบางเคยอย่างจ้านั่นแหละนี่คือเลข7มานี้อันนี้เลข1
เออ
อ๋อจ้ะจ้ะ
จ้านี่เห็นไหมนั่น
อืมอืมอืม
เห็นอยู่
นั่นแหละ อะไรบางเศร้าบ้านมันอย่างนั้นนี่เนี่ย
อืมจ้ะเนาะ
17นั่นแหละเอ
กับเลขเซียมซีเนาะพี่เนาะ
อกับเซียมซีตรงขึ้นเนี่ยเป๊ะเลย
ตรไง
จ้าเต้าไอ้นี่17นั่นอย่างเนาะ
จ้ะ
บ้านนี้แบบนี้คนเคยเจ็ดเลย
จ้า จ้า7 7บ้าจึงเลยบางหนู37เนี่ยอันนี้เลข3ติดเนี่ยเคยอย่างนี้37เหมือนกับ17มัน17กับ37ปีบ้านเนี่ยอย่างนี้
ทุนมะม่วงนี่
นี่อุ้ยจะบ้าจึงเลย
ตอนแรกพี่เห็นเป็น17ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แต่ตอนนี้กลับเป็น3เห็นไหมนี่เดี๋ยวเคยอย่างแน่แน่นี่แบบมวยเจ้เนี่ยเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยนี่ก็37เองเคยเนี่ย
จ้ะ
37
ตัวไหนครับป้า
นี่เนี่ยตัวนี้รู้เห็นไหมนี่มันจะเป็น37เห็นไหมนี่นี่
อ๋อครับ
นี่เลข 3อันนี้เลข7เนี่ยขีดเห็นไหม
อืมอืม
37
37กับ 17
เจ็ดเจ็ดเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ด
37กับ 17
7จะบ้าจึงเลยจ้า
เนาะ
จะบาทเจ็ดนะ
นั่นแหละ
อ๋อครับผม
เมื่อ
เอ๊ะ
พี่ตาย
คุณป้า
เอ๊ะเอ๊ะเสียจ้าหนู
เอาเป็นไรเอา
ไอ้จ้า
เออพี่เป็นอะไรคะ
อ๋อครับ
เสียดูล อายุเนี่ย
คุณป้าเห็นเป็น37ครับผม
เนี่ยเหนียว
ป้า
37 กับ
เนี่ย
เราจะล้มพี่เรา
17 ครับ
อืมเออจะลบ
จะล้ม
เอ๊ะเสียจ้า
อะไรเงี้ย
เนาะ
อืม
เนี่ย
ก็ถือดีๆใช่ไหมคะ
เออเหนียว
เกิดอาการยังไงคะพี่
เดี๋ยวเหนียวเนี่ย
สั่นว่ะ
ป้าสั่นครับผมถือไฟดีครับ
สัน เนี่ย
อะไร
เหนียว
เกิดอาการสั่นจะล้ม
เจ๊เสยก็ได้จ้าเกลียกมันอย่างบอง
อืม
ไม่มีอะไรล้ม
แต่เด็กเสียเตียงบองโตนะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยมัน
จ้านั่นแหละเนาะ
พี่เห็นไหมเมื่อกี้
กระตุกเมื่อกี้เห็นอยู่กระตุกเมื่อกี้
ใช่ใช่ มันจะล้มทั้งยืน
แน่อุ้ยเนี่ยเหนียวบองเนี่ย
จ้ะ
ครับผม
เฮ้ยขนลุกเลยเนี่ย
ป้าถือไม้พายดีๆครับผม ไปลบทุนอื่นครับผม
แน่เด็กเสียจวนอุ้ยทงนขนลุก
กำลังดูไม้พายดีๆนะคะท่านผู้ชมคะ
แน่
คุณพี่ก็เกิดอาการ
แน่จะบ้าจังเลยใน37กับ 17 มันอะแน่
เหมือนจะล้มนะคะจ้ะ
แน่แบบ
37กับ17ครับ
37กับ17
ต้นไหนครับ
นี่เนี่ยเห็นไหมนี่
อ๋ออ่า
37 17นั่นเนี่ย
อ๋อ37 17ครับ
เย้
นี่ครับผม
เด็กเสียเตียง
หายสั่นหรือยังคะ
หายแล้วมันอยากเด็กเสียเตียงบอง
เลย
เนาะ
ไปกรอย
ได้เตี้ยยังไง
ดีแล้วที่หนูอยู่ข้างหลัง
เป็นพระเลยนะเมียน
เด็กเสียเตียงบอง
กรอย
ใช่ใช่ว่าเนาะ
ไอ้โตน่ะ แน่
ป้าเขาได้37 ครับผม
แบบ ไม่ได้ตั้งใจเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้เอาก็พี่ยืนเฉยๆไง
จ้ะยืนเฉย
แน่วิจะบ้าน่าเองแน่
ๆจ้ะ
จะบ้าเรื่องแน่
73ครับผม
ยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะพี่
37เนี่ย37 17 เนี่ยมันจะนี่แหละ
37 73 ครับผม 37 17ครับผม
นี่
อันนี้
ป้าเห็น
3นะบองจะบ้าน้ำมันอะ 37จ้านี่
เรียกเรียก
จ้ะ
เลข3เลข7นี่เคยอย่างเนี่ยจะบ้าจะเรื่องเอง
จ้ะ
จ้านั่น
37ครับ
ตรงไม้พายเนาะพี่เนาะ
ตรงไม้พายแล้วก็อู้ในสีนี่ขนลุกเนี่ย
ใช่
จ้ะคนลุกเกิด
เฮ้ย
ที่มาจาก
อาการ
ขนลุก
ไหนครับผมเนี่ย
เหมือนจะล้มเนาะพี่เนาะ
ตาปิมจ้า
อาการ
ทีม
ชักกระตุกเหมือนล้มเมื่อกี้
มาจากตาปิม
เอาก็ให้สัมภาษณ์หน่อยที่คุยเยอะๆกับอะไร
ครับผม
นั่นเรื่องเจ็ด
17
37กับ17นะคะคุณพี่ก็ ลูบเลขที่ไม้พายนะคะ
เนี่ยดูแลนะ
ก็เกิดอาการสั่นนะคะท่านผู้ชมคะจะล้มทั้งยืนนะคะเมื่อกี้นะคะ แต่พอสักพักหนึ่งก็ล้มจริงๆนะคะตอนนี้นั่งอยู่กับพื้นแล้วค่ะ
โอ้สปึกใดเนี่ย
เกิดอาการยังไงบ้างคะพี่
ชามือชา
มือชาเลยใช่ไหมคะ ตอนขอโชคขอลาภ
ก็อธิษฐาน
จุดธูปอธิษฐานว่ายังไงเนาะคะพี่
ขอให้แม่มีโชคมีลาภแม่จะมาทำบุญนะลูกเนี่ยก็ใส่เตียงบองตกข้างกรอยแหน่มือ
อืม
หน่วยไหมหน่วย
แหน่มือบองไอ้เจนก็ได้เจน
อืม
ชะ
ฮะ
นี่โม
จ้าบองก็ได้เจนเต้
มือชา
มือชาหมดเลย
จับไปพายอยู่มันแย่จับ
จับไม้พายที่ดีเนาะพี่เนาะ
ไปพายอยู่เออดีๆอยู่
ก็เห็นหลายคนนะคะท่านผู้ชมคะไม่ใช่ว่าเห็นแต่แอดนะคะ
คนเมื่อกี้ครับผมที่เขา จะไม่พายดีๆครับผมที่เขาล้มลงมานะครับผม ล้มลงมานะครับ
มาด้วยกันหลายคนค่ะ
นี่ครับผม จับไม้พายดีๆครับผมล้ม กระล้มลงมาครับผม
เหมือนจะล้ม
ครับผมมันจะล้มลงมา
เหมือนจะล้ม พอสักพักหนึ่งก็ล้มจริงๆ
จริงๆ
ครับผม
พอดีแอดประคองนะคะท่านผู้ชม
พอ ดีอยู่ข้างหลังเนาะเมื่อกี้เนาะไม่งั้นจะล้มเลยนะ
ค่ะ ค่ะแอดอยู่ข้างหลังค่ะ
แต่ว่าตรงนี้เตียงบองนะเตียง
จ้ะเหมือนมีคนดึงใช่ไหมคะโอ้
เตียง เคยจะบองอันนี้ไม่พายมัน
ด้วย
จ้ะ ตอนพี่ลูบอยู่ที่ไม้พายเหมือนมีคนจะดึงเนาะ
โอ้ย
แต่พอดีแอดอยู่ข้างหลังนะคะท่านผู้ชมก็
ป้าเขาล้มลงมาครับผม
เลยไม่ล้มค่ะ แต่ตอนนี้ก็ พอหลังจากที่ไม่ได้ดู ที่ไม้พายแล้วนะคะก็ล้มจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะ
ป้าเขาบอกว่า 37 นะครับ
อาการหาย
17ครับผม
มาได้
เดี๋ยวเส้นน้ำกรอบชบ
อาการดีขึ้นหรือยัง
จ้ะต้อง
ที่ไม่พายครับ
เยอะๆบางแบบ
17กับ
อ๋อนี่
ขนลุก
37ครับผมป้าเขาบอกนะ
ขนลุก เกิดอาการขนลุก หายใจสะดวกไหมคะ
สะดวกสะดวกแต่ชาได้
แต่ชามือยังไม่หาย
ชาได้ไหม โอ้เล็กน้องนี่เอง
คุณพี่ก็เดินทางมาจากบ้านตาปิมนะคะสุรินทร์สังขะเราบัวเชษนะคะ บัวเชษเนาะพี่เนาะ
จ้าบัวเชษบ้านตาปิม
จ้ะ
แต่ไม่พายโนตเจียนบอกไหมเนาะ
มาด้วย
จ้ะนั่นแหละ
เนี่ยอ๋อ
เห็นหลายตาด้วย
เจเห็นโดยแต่ว่าไม่เคยกระจอตัวกรอยน้องดูจ้ะ
จ้ะนั่นแหละ ดีขึ้นหรือยังคะทีนี้
นะยัง
ถ้าวันนี้เนี่ยเราบางสติได้
ยังสั่นอยู่ใช่ไหมคะ ยังเกิดอาการ
ที่
เนี่ย
ให้โชคให้โชคเราแล้วให้โชคเราแล้ว
สั่นอยู่นะคะท่านผู้ชม ให้แล้วเนาะสงสัยเนาะจ้ะ
ให้แล้วให้แล้ว
นี่นะครับผม
ก็ตรงไม้พายนะคะพี่เขามองเห็นนะคะ
ในผ้าดี เป็นการมีอาการ
ก็มาลูบดีๆเนาะพี่เนาะ
โนรเดลตอนนู้นเลยนะอยู่เหมือนเดิมเลย
มาใช่ครับ
อยู่เหมือนเดิมเลยบอกค่ะ
หนูเหมือนเดิมเลยหนู
จุดไหนเนาะค่ะ
17 17นี่
คือนี่
นะครับผม
เอ๊ะคนตกก็เคยอย่าง17เองเคยอย่างนี้นี่
บรรยากาศที่วัดครับคนก็มาหลายอยู่ครับ
17น่ะเห็นไหม17
มาขอโชคขอลาภครับผม วัด
เพราะว่าเมื่อกี้เอาลงมาข้างล่างก็เห็นแต่ว่ามาส่องอย่างนี้ไม่เห็นค่ะ
ค่อยชัด
จ้ะ ก็แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แบบนี้
แถวๆนี้เนาะ
ได้ยินเที่ยวเนี่ยทั้ง
คุณพี่เขาก็เห็นจุดนี้นะคะท่านผู้ชม คุณพี่เขาบอกว่าเห็นชัดมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงไม้พายค่ะ รูปอยู่ดีๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ เอาไม้พายลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็มาลูบมาลูบแล้วก็มองกันหลายคนนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตรงไม้พายนะคะ หลายตาค่ะ มามองตรงนี้นะคะ มาดูมาจ้องตรงนี้นะคะ ก็ พอดีเห็นพี่เขาก็จะล้มนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเห็นตัวเลขแล้วนะคะ3ตัวนะคะ ไม่37ก็17นะคะ ท่านผู้ชม หลังจากที่เห็นแล้วก็จะเอาไม้พาย วางลงก็เหมือนจะมีคนดึงนะคะ พอดีแอดอยู่ข้างหลังค่ะ ก็เลยไม่ล้มค่ะ แต่พอสักพักหนึ่งก็ล้มลงกับพื้นเลยนะคะ
เอ้ยลิงหลับเลย
ไม่ใช่เมื่อคือแต่ไอ้พองด้วยแต่อาการชักเกร็งเนาะชัก
แต่แบบก็จะน่าแต่บอกมันบอกเคยยัง
หน่วย
เห็น
ทั้งที่เนียงจับแบบได้กิเตียง
ค่ะ
หน่วยตี
เนียงถอยกรอย
จ้ะมัน
นู่นหน่วย
ก็ไอ้อนุ
เหมือนคน
ตีทาง
พาย
ดึง
กรอย
อ้อ
ไปจีดึงทางหลัง
จ้ะ
จ้า
หน่วย
เคยยังชัวร์นกพุ่งยิงชัวร์นนี่บ้านไหนแน่นกข้างกรอยมัน
นกกรอย
จ้ะ
เวียได้ก็กิเตียงอ้าวไอ้ยมงาระเนี่ย
ไปเตีย
จ้ะ
เมื่อใดเอง
ตอนนี้มือคัน
<laughs> คันมือมากเลย
คันมือคันนะคะ
เล็กเจงเบิร์นแล้วเจงอ่ะเล็กยิ้มเตียนเนาะ
หน่วย
จักมือเด้อหวัง
ใช่
มือคันนะคะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่
คันมาก
ลูบตรงไม้พายนะคะ
จะไปจะไปเล่นจริงไงงวดจริงด้วยไม่เคยคะแนนเตียน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จ้า
หน่วย แต่เจ๊โอ้ยโชคโอ้ยเรียบ
อาการเหนื่อยอาการสั่นหายหรือยังคะ
บัดเฮ้ย
เหลือแต่
มันอย่าบังเงีย
ไปเกิด
อาการเหนื่อยอาการสั่นก็หายแล้วนะคะ
เคยโม้เกิดอ้อยบุญเลยเกิดอ้อย
แต่ว่าอาการมือก็คันมือนะคะท่านผู้ชม
นุตเรนรถเมื่อได้เนี่ยขึ้นจากหอมเนี่ยแบบเมื่อนี่บ่หนังบานกันสตางค์บ้าน
จ้ะ นั่นแหละ
หน่อย
สายค่ะ
ค่ะใช่ใช่ถ้าคันมือถ้าเป็นเอสนะคะหนูจะได้ตังค์
เหรอ
จ้ะ สังเกตดู
ก็ยุบบังได้ซับห่อเองห่อแม่ห่ออุ้ยห่อกระปัวติดอารักห่อลงบังกรอบปรับได้บ้างเพราะอุ้ยยิงได้ซับตาห่อก็ได้แม่
อืม
ទិញ ลอตเตอรี่ตุกเราไม่แค่เฮ้ยទិញ
อุ้ย
จ้ะ
ลอตเตอรี่จุเลยแน่แต่อยู่ซับทา โตนาเต้พอลูกครูนำแต่ลูกเสื้อถ้าอุ้ยลูกครูชื่อจุแต่จุอย่างนะกรอกมัวแต่ถ้าเอาไอ้ตัดเอาไม่เอาเอง
อืม จ้ะ
ไม่ก็ยังนอนโจกีท่าห้องบันเรียบ
ได้ ได้
เรียบเรียบ
บันโลกบันลาบได้น้อง
ได้โชคได้ลาภ
ติงลาบโอ้ติงลาบติงลอตเตอรี่นะตุกเฮ้ย
ซื้อตัวไหนคะ
อยู่ไม่โมนี่ก็อยู่ซอบสะบัดเอาก็หอม
ลอตเตอรี่ซื้อตัวไหนเนาะคะเนี่ย
เอาครอมเหรอ
หน่อย
นี่ลอตเตอรี่แต่น้องนี่เอง
ขอดูหน่อยค่ะให้ดูได้ไหมคะ
โอ้ยคันบองหน่อยเตี้ย
อ้อยเมื่อบ้าน
คันบองหน่อยไปเตี้ยอันนี้
ก็กีทาปรับนุ้ยจ้ากีก็นุ่ห้องนางบ้านโชคบ้านเรียบได้อยู่ท่าแจ้นะ
อ๋อจ้ะ
ត្រូវឡា ចា
ก็ติงมันติงจรก็ติงมันแตรอันนี้มือสำลัก
คันบองเอามาเนาะ หน่อยไปเตี้ยคันบองน่ะมันอยู่มัวอยู่
จ้ะ
แล้วก็อยู่ซับคนปะเตียบ้านเลขที่คุณเองพองเลขที่ปะเตียก็มาป้าบ้านปะเจียบ้านเลขที่182แกนะ
อืมจ้ะ
นี่
เมื่อคืนพี่ฝัน ฝันว่าอุจจาระเต็ม
อ๋อดับเอาได้เอาให
อื้ ม
นี่
โบราณเขาว่าถ้าฝันแบบนี้ก็จะได้โชคได้ลาภ
นี่
โอ้เอ็มเตียนนะก่อนจะแน่ทรายเนี่ยบ้านเลขที่คุณแอนนี่บ้านเลขที่คุณแอนอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ อ๋อบ้านเลขที่ 1
สยนบ้าน 182
182
อ๋อหนึ่งบ้านเลขที่182
จ้า182บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่บ้าน150เนี่ยบางติงเองนี่
จ้ะ บาง 150 ป่ะ
นี่บ้านเลขที่ นี่
บ้านเลขที่เนาะนี่
บ้านเลขที่
หลายใบเลยเนาะพี่เนาะ
โนไปเตียลัง40ใบบางติงตุกงวดที่อ๋อนี่
เนี่ยนะ
เพิ่นท่าเอ๊ะ
นี่เคยเจ
เตียนเนาะ
37
บัดทาเวียเมนโชคเมนเลียบบัดทามือ
49
450
ที่ไงเนาะ
อันนี้ซื้อไว้นานหรือยังคะ
จงกลมวนอังวดนี่หนูอังกลเพิ่งยืมมองกลเอามวนนี่น้ำเตือนบ้านเต้าหน้านี่
อืม
ติ๊งอังกลมัวอังกลวันที่อะไรวะก่อนที่จะออกวันที่1น่ะนะ
จ้ะ
ก็เวียมันเจ๊งนี่เมื่อลงพัดตุกลงน้อยเนาะตีติ๊กเต้
จ้ะ จ้ะซื้อไว้เยอะๆขอให้โชคดีนะคะ
สาธุบ้านมาเธอบอนเอง
จ้ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้มาขอโชคขอลาภเนาะแล้วเกิดอาการสั่นแล้วก็
นี่มือ ใช่
เหนื่อยนะคะ แล้วก็คันมือตอนนี้หายหรือยังคะ
คัน มันบาดเต้เนี่ยมือ
ยังเนาะ
เนี่ยกระหอมนี่
คันมือก็ได้โชคได้ลาภนะคะท่านผู้ชม
เหรอ
จะถูกหวยหนูว่าจะถูกลอตเตอรี่จ้ะ
เตียน
จะโชคดี
โอ้ยเล่งเตราปีสันล็อก150เนาะเอาอันเลย
โอ้12 ล้านอยู่ไอเตียด
จ้าเนาะพี่เนาะ
เออ 12 ล้านเงินไม่ใช่น้อยๆ
จ้า